เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้อยู่เกม Arm Wrestle Simulator นะครับ จริงๆ คิววันนี้จะเป็นคิวของSword Warrior นะครับ แต่พอดีคลิปที่ถ่ายไปมันมีปัญหานิดนึงนะฮะ เดี๋ยววันหน้าที่ลง Sword Warrior เดี๋ยวจะบอกครับในคลิปว่ามันมีปัญหาอะไร พอมันมีปัญหาก็เลยมาถ่ายอาร์มก่อนนะครับ วันนี้ที่เรานัดแนะกันไว้นะฮะก็คือการที่เราจะทำ Super Rebirth ให้ไปถึงที่สุดนะครับ แล้วก็ไปหา Enchant ที่เป็น Lucky V หรือเปล่า หรือ 4เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมี lucky ถึงขนาดไหน เรามากด Super Rebirth กัน ตอนนี้ผมไปฟาร์มไข่เพิ่มมานะ เดี๋ยวจะมาเปิดอีกทีนะครับ แต่ยังไม่ใช่คลิปนี้ คลิปนี้เราจะมาทำ Super Rebirth กับ Enchant สัตว์กัน อยู่ไหน ฝั่งนี้นี่หว่า <laughs> เดี๋ยวเราดูกล่องก่อน เพราะว่า โอ้โห ผม AFK ไว้นะฮะ ก็ไม่ได้ดูเลย มากดเปิดทีเดียวเลยฮะ มา ลุย Emerald พอได้ไหม ไม่ได้เหรอ โอ้โห ไม่ได้ 1,000% เลยฮะ 1,000% นะครับ ผมไปดูมาว่า 1,000% จะอยู่ที่แขนของ Emerald กล่อง Emerald นะครับ นี่ มันจะมีแต่โอกาสออกยากมาก 1,400% ก็คือแขนที่ดีที่สุดจะอยู่ในกล่อง Emerald ครับ แต่ออกยากมาก ยากเกิน ไม่เป็นไร เดี๋ยวลบก่อน Super Rebirth ลุย แต่เดี๋ยวก่อนนะ Super Rebirth เหรอ อย่าพึ่งสิ ผมว่าผมควรหานี้ก่อนไหมมา นี่ กดอะไรไปก่อนก็ได้ครับ นี่ไง Lucky V ใช้ 54 Rebirth เลยเหรอ ลักมา Lucky ปั๊บ ตึงๆ มาถึงก็เจอเลยครับ นี่มันมีบอกอยู่ตรงนี้ ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยว มันไม่ได้บอก โอเคล็อกไว้ก่อนครับ มาถึงก็ได้เลย ทำไมมันไวจังวะ <laughs> มันไวจังวะ ไวเกิน มาเดี๋ยวเรามา Super Rebirth ต้อง Rebirth เหรอ เมื่อกี้เราใช้ Rebirth ไปนะครับ Super Rebirth เลย เป็น 31 ดาว มา ต้องมานั่งฟาร์มใหม่แล้ว ขอใส่สัตว์ที่เป็น Overpower หน่อย เฮ้ย เราต้องใส่ Wind ดิ ใช่ เราต้องใส่ Wind นะครับ ที่เป็นทีม Wind ผมขอปิดสัตว์ ขออนุญาตปิดสัตว์นะครับ เพราะว่ามันรกมาก รกหน้ารกตามากเลย อ๋อ ลืมคูณ2 win ครับ เราเลยไม่ผ่าน ได้ 20,000 win ไปด่านถัดไปได้แล้วตอนนี้ต้องออกกำลังกายนิดนึง ผมออกกำลังกายไวมากเลยอะผมไม่แน่ใจว่าการ Super Rebirth ครั้งต่อไปนะครับ มันใช้ win เท่าไหร่พอดูเหมือนว่าเท่าที่ผมไปอ่านมานะครับ Winner มันมีสูงกว่า 3 เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเราลองดูกันว่าเราจะเจอไหม Winner ใส่ไป เดี๋ยวขอปลดล็อกสักตัวหนึ่งนะครับ ลองดูว่ามันมีสูงกว่า 3 ไหม ลองครับเล่นๆก่อน Rebirth เหรอครับเล่นๆก่อนฮะ Winner มีไหมมีสูงกว่า 3ไหมเดี๋ยวเราลองหาดูก่อนครับผม นี่ไง Winner 5อู้มันเจออะไรฮะ ใช้ 54 Rebirth โอ้โห เปลืองเวลาชีวิตอีกแล้วผมว่า ผมรู้สึกว่าผมจะต้องปลดล็อกมาแล้วก็มา rebirth ให้หมดเลยเหรอ 54 rebirth เลยนะ 54 rebirth พอไหมโอ้ยไม่พอ แย่แล้วแย่แล้วโอ้ยไม่มีพลังไม่มีพลังเดี๋ยวเราลืมออกกำลังกายครับ 54 rebirth ค่อนข้างที่จะใช้สูงอยู่นะ มาแล้วตอนนี้เรามีอยู่ 60 rebirth นะครับ ผมบอกไว้เลยว่า เก็บ rebirth ยากสุดๆไปเลย ยากมาก เพราะว่าเราต้องใช้ win ในจำนวนที่เยอะโคตรๆเลยกว่าจะได้ 1 ตัว <laughs> winner 5 ครับผม บวก winner 40% มาเลย มาเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันดีกว่าครับ ระหว่าง winner 3 กับ winner 5เราต้องดูจำนวนเยอะๆหรือเปล่า 402,000 winner 5 402,000 winner 3 360,000 ถ้าจำนวนยิ่งเยอะมันก็จะยิ่งบวกเยอะ ใช่ เพราะว่ามันบวก 40% เลย เดี๋ยวเราเซตทีมใหม่ก่อนนะฮะ ไปลุยกันต่อ เราไปด่านถัดไปได้แล้วเรา Super Rebirth ได้แล้วครับ Super Rebirth ดาวที่ 32 ไป confirm โอเค ตอนนี้ผม Super Rebirth ไปอยู่ที่ 36 Super Rebirth นะฮะ แล้วผมก็มาด่านสุดท้ายเพื่อที่จะฟาร์ม win เยอะๆ เพื่อจะไป rebirth แล้วก็ enchant ตัวที่เรายังไม่ได้ enchant กัน เพราะว่ามันต้องใช้ rebirth ค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็ยิ่ง rebirth เยอะเท่าไหร่ win ก็ต้องยิ่งใช้เยอะเท่านั้นนะครับ rainbow เราจะใช้ lucky นะครับ เราจะใช้ lucky rebirth มาก่อนแล้วก็ lucky Winner 5 มาครับ winner 5 มาเราก็ไปปลดล็อกตัวที่เราจะใช้ อันนี้เอาตัวนี้แล้วกัน ปลดล็อกมาก่อนครับ เราต้องไปทีละนิดทีละหน่อยนะ ไม่งั้นมันจะงง <laughs> ไม่งั้นผมงง 54 rebirth เหรอ 54 rebirth ใช้ win ค่อนข้างเยอะฮะอ่ะฮะ 54 rebirth จัดมา winner 5 เรียบร้อยล็อกไปแล้ว ผมว่ามันจะใช้เวลาค่อนข้างนานแน่เลย <laughs> สำหรับการทำอย่างนี้นะฮะ นี่ lucky 5 มาแล้วครับ lucky 5 มา 54 rebirth โอ้โห ใช้เวลาค่อนข้างนานครับที่จะสุ่มกว่าจะเจอ เพราะบางทีมันไม่เจอด้วยครับ เดี๋ยวผมไป Super Rebirth ให้มันตันดีกว่านะครับ เดี๋ยวการ enchant เจ้าสัตว์พวกนี้นะครับ ที่เป็น lucky 5 กับ winner 5 เดี๋ยวเราค่อยไปทำนอกรอบดีกว่า เพราะว่าถ้าทำในคลิปไม่น่าจะเสร็จวันนี้ <laughs> ไป เดี๋ยวไป Super Rebirth กันดีกว่า อย่างเดียวก่อนนะครับ อันนี้น่าจะ Super Rebirth ได้อีกรอบหนึ่งแล้วอ่ะฮะ ได้จริงด้วย ไปลุยครับลุยว่ามันจะตันเท่าไหร่ มาดูกัน ตอนนี้นะฮะผม rebirth ถึงดาว 40 ดาวแล้ว ต้องดูนะครับว่าเขาจะตันที่กี่ดาว 40 ดาวหรือเปล่า จะตันหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองไปลุยกันอีกสักหนึ่งยกนะฮะ ถ้ายังไม่ตันก็เดี๋ยวไปต่อกันเลยอ๋อก็ด่าน3 ไปอย่างรวดเร็วนะฮะ ออกกำลังกายตรงนี้ออกกำลังกายเยอะนิดๆ มา ตอนนี้เราได้ win มาค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเราลอง rebirth ดูครับว่าจะขึ้น Super Rebirth ให้เราไหม ถ้าไม่ขึ้นนี่คือ แสดงว่ามันหมดแล้วนะฮะ มันหมดเป็นที่เรียบร้อย ตันที่ 40 ลองยาวๆรัวๆ ไม่ขึ้นฮะ ไม่ขึ้น ผมยังไม่เชื่อเท่าไหร่ เดี๋ยวผมลองใหม่นะครับ เดี๋ยวลองแบบเยอะไม่มากกว่านี้ไปด่านถัดไปเลย เดี๋ยวเราจะลอง rebirth กันด่านถัดไปนะฮะ ตอนนี้ผมเก็บ win ได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวลองกด rebirth อีกรอบหนึ่งบทสรุปนะครับว่ามันตันอยู่แค่ 40 นะฮะ ณ ตอนนี้ตันอยู่แค่ 40 Super Rebirth ทำไมมันโหดร้ายขนาดนี้การ Super Rebirth มันต้องมาเริ่มใหม่ทุกอย่างทุกอย่างโอ้โห มาหลังจากนี้เดี๋ยวผมก็จะฟาร์มเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวไปฟาร์มไข่มาเพิ่มเติมด้วยตอนนี้เรามี 5,700 แล้วเดี๋ยวรอบนี้น่าจะเปิดสัก 20,000 ดีไหม 20,000 ละกัน <laughs> เอาให้ได้อะเอาให้ได้ผมอยากได้มากเลยเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยผมว่าต้องได้นะครับผมไปดูมา Best Friend 6มันก๊อป 100% หรือเปล่าอันนี้สงสัยมากเลยเพราะว่านี่อันนี้มี Best Friend 7ก็แสดงว่า6มันไม่ 100% นะดิ6มันไม่ได้ก๊อป 100% นะดิหรือว่า6ก๊อป 100% แล้ว7มันจะก๊อปพลังแล้วก็บวกพลังให้ไม่รู้อ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราลองมาหากันดีกว่าฮะเดี๋ยวผมไปหาคำตอบมาก่อนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะฮะใช้เวลาทำมานานมากตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยครับวันนี้ไปเจอกันครับบ๊ายบายอย่าลืม Subscribe ด้วย